สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า <laughs> มาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้มาเจอกันอีกแล้ว มื้อนี้ยายตาพามากินนั่นยำค่ะยำตีนไก่จะรวมถึงรวมกันถึงหมูยอ หมูสับ แล้วก็ลูกชิ้นหมูจ้ะแล้วก็ผักจากสวนจ้ะทุกอย่างเนี่ยนะคะผักกาดหิน ดอกแค ผักกระถินผักกาดจ้าดอกแคขาวดอกแคแดงมีทุกอย่างจ้ะ เก็บมาสดๆร้อนๆพี่สาวเก็บขึ้นมาให้ มาเด้อค่ะมากินนำกันทุกคนค่ะรสจัดๆเผ็ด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 ยายเฮ็ดเผ็ดคักเผ็ดเนี่ย เอามือซะค่ะกินซ้อนบ่ถนัด เจ็บคอจังหน่อยคอเป็นตุ่ม เป็นเจ็บเจ็บ เอายังกินได้อยู่ค่ะใจรักใจรักกิน <laughs> มันเจ็บคอมันเป็นอย่างรู้ ยำใส่น้ำปลาแดกพร้อม <laughs> อุ้ยนัวแซ่บ แซ่บอีหลี ใบผักอีหอมก่อนนะ สดน้ำ เนื้อน้ำปลาแดก คนมักปลาแดกยังก็ยังใส่ปลาแดกอยู่ <laughs> ยายตายิ่งเผ็ดยิ่งกิน <laughs> เป็นแต่ทรมานทรมานนะคะกินหันกิน มักเผ็ด มักเผ็ดเป็นชีวิตจิตใจ ตาลาย สะออนผัก ผักก็ได้ หมูยอจ้ะหมูยอย่างดีใส่น้ำ กินหมูอย่างดีก็ใส่น้ำ เซฟยายตา <laughs> ตัดเห็นน้อยเดียว เอาออกแปรอยู่ค่ะกำลังไง จะกินหน่อยๆแซ่บ แซ่บ แซ่บฮอดผัก เจ็บคอจังแซ่บ สีงามๆ บ่เป็นตากินเนาะค่ะ เสียดาย ตะกี้ยายตาว่ากินจักเทื่อ พี่สาวว่ากินดิบก็ได้ ก็เลยมากินเบิ่ง อ๋อ แซ่บอีกอย่าง แล้วมันสดๆ มันสิหวานอีกอย่างจ้ะ แซ่บ แซ่บแบบอย่าง ตะกี้มีแต่ลวกกิน หมูยอผัก ยำรวมมิตรเน้นตีนไก่ จะตีนไก่หลาย มันเผ็ด ความเผ็ดของยายตาคือพริก 50 เม็ดขึ้นไปจ้ะ ที่เฮ็ดกับข้าวทุกเทื่อนี่ พริกประมาณ 50 เม็ดขึ้นไป <laughs> ที่เผ็ดเผ็ด เม็ดบ่น้อยกว่า 50 แล้วก็เฮ็ดกับข้าว โอ้ย มากินเผ็ดแต่นาย แซ่บแฮง เฮ็ดเองแซ่บเองเผ็ดเอง <laughs> อู้ เผ็ด แสบหู เบิ่งมันคือว่าเผ็ดเนาะค่ะ แต่มันเป็นพริกขี้หนูอะ พริกขี้หนูแบบรุ่นกลางๆนะคะ มันชิ้นน้อยๆเด้อ เผ็ดเกินพะโล้ ย้านแต่บ่อิ่ม ยายตาเฮ็ดหยังน่ะ แต่ตีนไก่กิโลครึ่งจ้ะ บ่รวมอย่างอื่นนำ ฮอดหมูยอ หมูสับ ลูกชิ้น ช้อนซดน้ำ น้ำกระเทียมดอง ใส่กระเทียมดองนำ แซ่บไปนำกันค่ะ มันนัว ใส่น้ำปลาแดกพร้อม โอ้ย แซ่บคัก แซ่บอีหลีอร่อย แซ่บสมอยาก จุใจมีแฮง <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ยายตาอิ่มแล้วจ้ะ กินหลาย ยัดเข้า ยัดเข้า ตัดตีนไก่ตีนใหญ่ๆ โอ้ย เผ็ดจ้ะ เผ็ด เผ็ดก็แซ่บ ก็สิกินอีกคือเก่าจ้ะนี่ บ๊ายบาย มาออกไปธุระแล้วกลับมาก็มากินคือเก่า นี่แหละจ้า เผ็ดๆ อย่างเงี้ย แม่มอดช่วยด้วย แม่มอดช่วยด้วยจ้ะ น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัย น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า ชื่นใจจ้ะ อิ่มอ่างปังอีกแล้ว <laughs> จ้า มื้อนี้ยายตากินยำคุณตีนไก่นี่ก็ยำรวมมิตรนี่แซ่บแซ่บจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย